ฮันแน่คิดถึงใช่ไหมล่ะ กับตุ๊กตา อี พี สี่ ครั้งนี้เป็นไงได้ถึงผลเปล่าครับเห็นหน้าผมแล้วซึ้งใจหรือเปล่า และวันนี้ผมจะไม่ได้มาแสดงละครนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเล่นสงกรานต์ว้าว ที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือห้องน้ำนะครับทุกคนนะ เฮ้ยไอ้พวกจะอยู่อีกนานไหมเนี่ยฮะเหม็นขี้ที่เบ้งเลย อย่าสนใจบีน้ำตาเลยครับพี่ผมหอมจะตายบอกเหม็นทุยไม่มีความอดทนเลยมีความอดทนเลยไอ้บีน้ำตาล โอ้ยก็ขี้เองเหม็นจริงๆ แล้วพวกเราทำอะไรกันเล่นสงกรานต์ไงบีน้ำตาล <gasps> สงกรานต์ในห้องน้ำเลยนะใช่พวกเราไม่มีโอกาสไปเล่นข้างนอกเพราะว่าข้างนอกมัน สงครามชัดเลยพวกเราเล่นห้องน้ำแหละดีแล้ว โอเค เอ๊ะทุกคนเล่นกันได้อยู่เหรอโอ้โหตัวหัวเราะหวัดดี สวัสดีครับคุณตัวหัวเราะผมขอไก่ทอดทานใจหน่อยครับ ไม่มีเว้ยโอเคนั้นก็มาเล่นสงกรานต์ดีกว่า ว้าว เป็นบ้าอะไรกันเน่ะ ทุกคนนี่สิครับเป็นโพงน้ำทุกคนว้าว เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออเกิดอะไร โอ้โหโป่งน้ำยังไงเลยว้าวว้าวแล้วโป่งน้ำมาพวกเราไปเล่นกันดีกว่า Let's go ทุกคนครับเห็นตรงนั้นไหมครับนั่นคือเหยื่อของเรานะครับมันระเบิดภายในสองวินะครับหนึ่งสองสาม โอ้ย ไอ้บีม่วง เข้ามาเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยพวกนายเล่นอะไรกันเนอะว้าวว้าว
ทำการล็อกเป้าหมายแล้วค่ะ
เอ้ยพวกเราเป็นไงบ้างอ่างซากุชิของเรา โอ้โหเย็นเจี๊ยบ โอ้โหเย็นมากเลยอ่ะ เย็นจริงๆเลย โอ้โอ้ยเล่นน้ำเล่นน้ำโอ้โอ้โอ้ ทุกคนนี่สิครับนี่คืออ่างซากุชิของพวกเราเองนะครับเป็นไงเย็นเจี๊ยบเลยครับบอกเลยโอ้โห ใช่มันเย็นมากเลย เฮ้ยเราว่ายังไม่เย็นเจี๊ยบพออ่ะเย็นเจี๊ยบไม่พอใช่ไหมหนองโพ ทุกคนหนองโพโคตรเย็นเลยเย็นเจี๊ยบ โอ้โหโคตรเย็นเลยหนองโพเนี่ยโอ้โหโคตรเย็นเลย พวกเรามาเล่นน้ำตกกันดีกว่า โอ้โหสดชื่น โอ้โหสดชื่นมากเลยทุกคนดูนี่สิครับหนองโพเย็นเจี๊ยบ ทำการปล่อยระเบิดลูกใหญ่หนึ่งสองสาม ของโค ทุกคนอยู่นิ่ง อยู่ได้ปีลูกโป่งน้ำคนละคูนะครับดึงตรงซ้ำ โอ้โห โอ้เอ้ยเชี่ยวโห เชี่ยวโห โอ้โอย โอ้โอ้โห มันมากครับทุกคนเออพอดีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเออแหนบมาแทงนะครับหนึ่งโอ้ยทุกคนนะครับหนึ่งสองสามเอ้ย โอ้ย นี่ไม่ได้เฮ้ยทุกคนครับยังมีอยู่ใต้นี่นะครับโอ้โหสามลูกนะครับทุกคน เอ้ยเบียนปานอะไร สงกรานต์ปีนี้สนุกไหม สนุกมากเลยอ่ะ สนุกมากเลยครับ